สมาคมหมอลำท่านก็วีระพงษ์วงศ์ศิลป์พร้อมกับสมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ครับเชิญครับ สมาคมหมอลำกาฬสินธุ์ทุกท่านเด้อบัดนี้มาสัมภาษณ์นะครับศิลปินที่มาเมื่อนี้ครับผมเรียนเชิญครับผม ศิลปินทุกคนนะครับผมเชิญครับ
5 4 3 2 1
กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆท่าน นะครับมาจากไกลจากไกล ผมหมอลำวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นายกสมาคม หมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับได้ นำทีมสมาคมมาร่วม งานในวันนี้ นะครับต้องขอแสดงความเสียใจ กับทางครอบครัวของพ่อนิดสาธิตทองจันทร์ นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาจากต่างจังหวัดนะครับต้องขอออกตัวแทนเจ้าภาพบางครั้งอาจจะต้อนรับนะครับไม่ถึงจุดที่ทุกท่านนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ ศิลปินนะครับเราศิลปินภาคอีสานหรือว่าทางกรุงเทพนำมาร่วมงานวันนี้นะครับใจต่อใจ นะครับถ้าไม่ใจต่อใจไม่มาแน่นอนนะครับล้วนแล้วแต่ใจ นะครับส่งมาหาพินิจสาธิตนะครับทองจันทร์ของเรานะครับอย่างตัวผมนะครับก็ ดีใจนะครับที่พี่นิดไปร่วม ที่สมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ท่านเพิ่งไป นะครับท่านเพิ่งไปประมาณเดือนมกราหรือธันวานี่แหละ นะครับคุณแม่พาไปสมัครวันนั้นผมไม่ได้อยู่ ผมรู้สึกว่าผมไปติดภารกิจต่างประเทศ ยังมาไม่ถึงท่านไปที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็เลยบอกให้ท่านว่าให้ท่านไปที่ ทางวัฒนธรรมนะครับก็เลยจะหาพี่อุ้ยนะครับบอกว่าต้อนรับพี่นิดด้วยนะ เพื่อนอยากจะเข้ามาร่วมอยู่ที่สมาคมของเรานะครับแต่ท่านก็จากไปเร็วไวมากนะครับที่ท่านเข้าไปร่วมนะครับสมาคมยังไม่ได้ไปเลยยังไม่ไปร่วมกิจกรรมของพวกเราซึ่งทางสมาคมของ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันที่ 15-16 เรามีกิจกรรมที่จะไปแลกเปลี่ยนนะครับความรู้ทางด้านวัฒนธรรมทางแลกเปลี่ยนทางหมอลำเลย จะเอาหมอลำตำนองกาฬสินธุ์นะครับ ไปแสดงว่านะครับหมอลำกาฬสินธุ์มีดีแบบนี้มีวัฒนธรรมแบบนี้แล้วก็จะไปดูของทางจังหวัดเลยว่าหมอลำเลยนี่เป็นแบบไหนยังไงลำจังไหน นะครับอันนี้เป็นวันที่ 15แต่ท่านก็จากไปก็เลยไม่ได้ไปร่วมกับพวกเรา ถ้าอย่างไรก็ขอให้พินิจนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับบ่ต้องห่วงทั้งหลังบ่ต้องห่วงทั้งลูกหลานนะครับขอให้พินิจไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับเนาะพี่น้องมาจากหลายหม่องหลายบ้านหลายเมืองแม่ยิมกามาพอชาลีกามานะครับไอ้ไส้หน่อยกามาพิธีกรของกวีมาจากทางยโสธรนะครับต้นเสาหลักนะครับพิธีกรหลักกสิมีหลายท่านนะครับพี่วิทยาวงศ์กาฬสินธุ์อันนี้เอิ้นว่าเสาหลักของเมืองกาฬสินธุ์ก็ว่าได้นะครับพอคู่คนแรกพอคู่คนที่ต้นๆนะครับเพราะว่าจะเป็นพ่อนิดนะครับสาธิตทองจันทร์นะครับพ่อวิทยาวงศ์กาฬสินธุ์และหลายพ่อครูแม่ครูมารวมมานีนะครับล้วนแล้วแต่เป็นพ่อครูแม่ครูของหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เพียบพร้อมนะครับศาสตร์และศิลป์ที่จะถ่ายเทให้นิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักอยากจะศึกษาเล่าเรียนทางด้านศาสตร์ศิลป์ทางหมอลำนะครับพ่อครูแม่ครูนะครับยังยินดีที่ได้ที่องค์ความรู้เรานี้ให้ลูกๆหลานๆสืบทอดต่อไปเพราะว่าเป็นตั้งมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ตอนนี้นะครับกำลัง จะ นะครับกำลังจะ มีนะครับเอก ดุริยางคศิลป์เอกดนตรีเอกสาขาหมอลำหลายๆอย่างนะครับถ้าหากพี่น้องมีลูกมีหลานเขาก็ต้องได้ไปเรียนไกลนะครับในอนาคตเขาสิเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ซึ่งพ่อครูแม่ครูศาสตร์และศิลป์สิอยู่ในหันนะครับก็ได้ที่องค์ความรู้ที่มีอยู่เพราะว่าสิเป็นเอกทั้งดนตรีก็สิเป็นตั้งหลายๆพ่อครูนะครับอยู่เนี่ยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ดร.เกษร นะครับมาแล้วพิธีกร หน้าตาดีเสียงดีนะครับปราชญ์อีสานเนี่ยเพิ่งรับไปหมาดๆนะครับรับปราชญ์อีสานจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ต้องผู้หญิงคนนี้นะครับผู้หญิงคนที่เก่งที่สุดนะครับเก่งที่สุดอันดับต้นๆของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมือนี้มาแล้วนะครับไม่ตัวนี้ก็คือสิยึดไปแล้วล่ะพอวิ่งก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับฟังเอื่อยใหญ่ก้อนนะครับไหลลูกพญาจะมาจะใส บอกแต่นี่จนฮอดปีหน้าฮอดปีหน้าฮอดปีเฮือก็บ่จบนะครับก็เพิ่มพญาของเอ่ยเฮานะครับสมเล่าในปราชญ์อีสานครับ ครับคุณพี่ครับ
สาธุขอบคุณกับเสียงที่อันเป็นอมตะนั่นก็คือท่านดร.สิทธิพงษ์โทไข่สอนหรือดร.วีระพงษ์วงศ์ศิลป์ของเราขอเสียงสาธุดังๆด้วยค่ะ สาธุค่ะนี่คืออีกหนึ่งแรงอีกหนึ่งกำลังใจที่เป็นให้กับครอบครัวนั่นก็คือความยิ่งใหญ่ในวันนี้ดิฉันเชื่อมั่นว่าทุกท่านวันนี้ตั้งใจมาเต็มใจมาและที่สำคัญอย่างยิ่งเรามาด้วยจิตอันเป็นกุศลเรามาด้วยใจจริงๆจึงขออนุญาตนำเรียนณตรงนี้ด้วยความเคารพว่าเราคือเจ้าภาพร่วมกันเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องที่มาไม่ว่าจะเป็น FC ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงไม่ว่าจะเป็นศิลปินทุกท่านที่มาวันนี้ดิฉันขออนุญาตว่าเราขอเป็นเจ้าภาพร่วมกันและเป็นเจ้าภาพผู้มีอัธยาศัยไมตรีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยรอยยิ้มวันนี้เราทำเพื่อพ่อสาธิตทองจันทร์เราทำเพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่อีสานและแก่ครอบครัวใหญ่นั่นก็คือครอบครัวลูกทุ่งหมอลำอีสานเรานั่นเองดิฉันเชื่อมั่นว่าลูกทุ่งอีสานเฮาสิเศร้าเศร้าเฮาโฮมกันอย่าน้องผีขั้นบ่หักบ่สามัคคีไผสิมาซอยแก่คงต้องแย่อีกต่อไปขอให้โฮมกันไว้คือข้าวเหนียวปันใหญ่ๆไผสิมางัดเงาข้าวเหนียวแน่นแก่นอย่าพังขอให้โฮมกันสร้าง ลูกทุ่งหมอลำเฮาให้เฮือนหงอย่าให้เพศแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีการในช่วงนี้ขออนุญาตได้บีบพิธีการสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะได้พูดคุยกับศิลปินต่อไปขอบคุณและขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ